มา วันนี้ตาอ้วนชวนหิวมาแวะร้านป๊าต๋ออีกแล้วครับ นี่ครับก๋วยจั๊บ รถเข็นบางคล้านะครับ เจ้าดัง นี่ดูนะครับ
ดังมากเลย
ดังมากใช่ไหมตอนนี้ ตั้งแต่ไปถ่ายไปรอบแรกนี่รอบสองนี่ดังเลยใช่ไหม
ส่งลูกทีมเวียนแล้วอ่ะ
ใส่อย่างกาวมาแล้ว
เออป้าขายดีอยู่แล้ว
แล้วเขาเขากินน้ำเขาก็
กาวบ้าแล้ว
นี่นี่นี่ดูนะครับใส่แล้วใส่แล้ว
เอาแต่เขาก็ตั้งแล้ว แต่ที่ถ้าสังเกตถ้าไม่มีคน
ป้าหั่นเครื่องไว้หมดแล้วเหรอ
คนอยู่กลางทางก็มา
เนี่ย มีอะไรบ้างมีไส้มีโห
ถ้าเป็นกลางทางท้ายนิดนึง
นี่ อันนี้อะไรเนี่ยป้าหัวใจเหรอ
หรือว่าส่งลูก
ใจ
โอ้โหโห หั่นหัวใจให้ด้วย หั่นไส้อย่างนี้เลยสดๆอย่างนี้เลย
ถ้าเขากินอย่างคือว่าไม่กินภาษา
อือหือนี่ครับ
จากโต๊ะนะ
เออ
ป๊าต๋อนะป๊าต๋อนะ นี่ให้ไข่ด้วย ผมสั่งธรรมดาแน่ๆเยอะมากแล้วธรรมดาก็เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะสั่งใส่ถุงอีกสองถุง
บางทีคนหน้าแปลกๆอ่ะ
นะ
เขาเห็นคนซื้อไหนเขาก็ไม่กินกัน
นี่ แต่ว่า
เขากลัวแบบว่า
มีคนที่แบบมาจากเพจ
แต่นี่ มันแต่นี่มันล้างนานนะ
พี่
เออ
ไอ้เยอะนาน
มีมีคนมาจากเพจไหมพี่ชาย มาจากเพจตาอ้วนมีบ้างไหม
ไม่เห็นก็พูดเลย
ไม่เห็นก็พูดแล้ว <laughs> นี่นี่
ตายแล้ว
นี่นี่ดูได้ดูนี่ดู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 นี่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 อ่า นี่เสร็จไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้จะกินแล้วน่ากินมาก ดูดู
โอ้ดูนะ
นะเยอะไหม
นี่
นี่นี่นี่ เยอะมากครับ เนี่ยสี่สิบครับ จุกๆไปเลย
ในร้านนี้ก่อนร้านนี้เขาก็ขายตรงสี่แยกคนเคยซื้อเคยบอก
มา มาแล้วเราดูป้าต๋อทำใส่ถุงกัน
ใช่หนูรู้
ครับร้านเล็กๆเนี่ยป้าบอกขายมาเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วครับ
เขาใส่ในหม้อใหญ่ๆกันเนี่ย
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว นี่นี่ครับ ตักให้เยอะๆเลยครับนี่
อันนี้มันเป็นแบบโบราณ
นี่สั่งธรรมดาเนี่ยป้า ให้เยอะแล้วขนาดเนี้ย
ป้ารีบกลับบ้านเปล่า
ป้าจะรีบกลับบ้านอย่างเดียวเลย
อ่าขายมาอย่างเงี้ยมา
นี่ครับ
ขายน้อยๆก็ไม่เป็นละ
ไส้หัวใจเต้าหู้ไข่ม้ามปอดอะไรมีครบหมดนะ
เรื่องแต่
อันนี้ขวัญใจคนจนละ
คนกินน้อยกัน ไม่ค่อยมีคนเยอะ
ป้าบอกว่าฉันให้ฉันให้อย่างนี้มานานแล้วนะ
อีก หกสิบนี่ชามหกสิบบาทก็ยังมี
ถ้าให้ขายยาอยู่ขวัญใจคนจนแล้วเนี่ย
นี่ขวัญใจคนจนนี่ครับ ป้าบอกเนี่ยทำขวัญใจคนจน
ชามเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยดูชามเป็นตอน
ใช่กินกันเยอะๆเลย นี่ครับ โอ้หนังหมูโคตรเยอะเลยป้า
คนบอกผมกิน
เลือดหืมนี่ครับดู
กินเก่ง
ป้าก็หั่นไว้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม
ต้นสองชาม
นี่นี่นี่ดูดูป้าก็จับใส่ถุงนะครับ ป้าล้างมือแล้วนะ อย่าไปดราม่าแกไม่ได้นะแกคนรุ่นเก่านะคุณผู้ชม นี่ถูกไหมนะเออ
อืม ใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดหรอก
ขายมานี่เจ็ดสิบปีแล้วป้าบอกไม่ไม่เรื่องกำไรไม่ต้องซีเรียสแล้วครับ นี่ครับ
อะไรนะป้าบอกว่าขายออกสังคม
มีอะไร ขายเอาสังคมแล้วตอนนี้ครับ ใช่ไหมป้า <laughs> โอ้ให้เยอะมากเลยป้าเอ้ย ไม่เผื่อไว้ให้คนอื่นบ้างเลยเนี่ย
ร้านนี้คนกินเขาบอกไม่ให้เครื่องเยอะนิดเดียว
นี่
สามสี่ชิ้นมั้ง
ใครใครกินร้านนี้ไม่อิ่มก็ไม่รู้แล้ว
นี่ดู ใครกินร้านนี้ไม่รู้เรื่องนะใช่ไหม
เออไม่อิ่มก็ช่วยเหลือไม่ได้แล้ว
เออไม่เคยกินร้านนี้ก็ถือว่าป้าบอกว่าให้เยอะ
ร้านนี้เนี่ยไม่กินเยอะอิ่มนะร้านนี้เดียวอิ่ม
ให้เยอะให้เยอะ
อิ่มเลย
นี่ครับดูนะให้แบบจุกๆกันเลยครับ
แล้วร้านซื้อไปฝากใครอ่ะ
วันนั้นก็ซื้อไปฝากแม่ครับผม
แม่
แล้วก็กินเองด้วย แม่ก็บอกอร่อย
ให้แบบว่าไม่ต้องสั่งชามที่สองอะ
แม่ก็ซื้อบอกถามมาซื้อมาเท่าไหร่ <laughs>
ได้อิ่มแล้ว
เยอะจัง นี่ครับ อ่าฮะ อ่ะป้าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง สิบล้อมาสิบล้อมาอ่าพี่ชายขออนุญาตแป๊บนึงอ่าพี่ชายเปิดให้ดูหน่อยว่าเยอะจริงไหมนี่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  อัดกันไปอย่างเงี้ยครับนี่สี่สิบบาทนะ นี่ครับเออดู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  แล้วสไตล์บ้านๆนะครับเจ็ดสิบกว่าปีแล้วป้าก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับบอกลอยลำแล้วบอกงี้
จะลอยแล้วจะลอยเข้าวัดวันไหน
จะลอยเข้าวัดแล้วใช่ไหมโอ้ยไม่ต้องลอยเรายังขายยาวขายแข็งแรงอยู่ แหมป้าก็จะพูดไปด้วยนะเนาะ
เอออายุถึงเจ็ดสิบกันไปแล้ว
เจ็ดสิบไปแล้วนะ โอ้ แล้วป้ามีคำคมอะไรเด็ดๆเป็นกำลังใจให้ลูกหลานหน่อยไหม
เลยเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม
คนบ้านๆอย่างเงี้ย
บ้านๆนะไม่มีต้องมีอะไรนะป้าเนาะ โอเคขอบคุณมากครับผม นี่นี่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณป้าต๋ออีกครั้ง
กินนี่อ่ะ
เราก็ได้มารับประทานกัน นี่ครับป้าต๋อนะครับก๋วยจั๊บเจ็ดแปดสิบปีครับ บางค้ามาเถอะคนแถวนี้ก็รู้อยู่ถามว่าป้าต๋ออยู่ตรงไหนก็ เนี่ยเดี๋ยวแกเข็นมาแถวเนี้ย อันนี้ก็มีพี่ชายเข้ามาช่วยละ นี่ครับ อ๋อนี่ลูกค้ามาสั่งเนาะป้าเนาะ อ่ะลูกค้าสั่งดูดิให้อะไรโหทำไมหนังหมูให้เยอะๆอย่างเงี้ยเลยป้า
กินน้อยอย่าง
เขากินเขากินน้อยเหรอ
หัวใจหัวใจหนังแล้วไข่เนาะ
อ๋อหัวใจหนังไข่
เอาหัวใจเอ้ยเอาหนัง ไข่เอาป่ะ
หัวใจแล้วก็เลือด
หนังหนังไม่เอาใช่ป่ะหนังเอาป่ะ
เอาหนังหนังก็เลือดนะสองอย่าง
หัวใจหนังเลือดนะ
ใจไม่เอา
อ๋อไม่เอาหัวใจ โอ้เลือดนี่ก็ให้จุกๆเลยเนี่ย
กินสองอย่างก็
อืม
อย่าง
ไม่ไม่ดราม่านะ ป้าก็ใช้มือหยิบอย่างนี้เลย
ใคร
คนรุ่นเก่าเนาะ
ใครจะมาตะคีบอยู่
เออมันคีบไม่ทันหรอกมือถนัดกว่านะ นี่ครับนะดูกันไป
ไม่ทำเสร็จก็ไปล้างมือแล้ว
เรียบร้อยนี่ไงเห็นไหมเรียบร้อยแล้วกินได้แล้วเสิร์ฟได้เลยอ้าวโอเคปิดคลิป